สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของยอดมหาลอยนะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ยอดมหาลอยงวดนี้เด่นสามตัวมีสามห้าหก สามตัวท้ายรางวัลที่งวดที่แล้วเลยสามห้าหก ออกห้าหกสาม ยอดมหาลอยพักหลังๆเข้าดีมากเลยนะคะ ติดที่บนตลอดนะ งวดที่แล้วให้ศูนย์สามเจ็ด สามมาที่หลักหน่วยบนนะคะ เดี๋ยวดูของเก่าเทียบกัน อ่า จะเห็นว่าเขาเข้าค่อนข้างที่จะดีมากเลย เข้าติดที่บนมา ห้างวดติด หลังจากที่หลุดมาติดติดกัน สามสี่งวด ถือว่าใช้ได้เลยยอดมหาลอย ช่วงนี้บูมมากเลย เป็นพักๆ สามห้าหก งวดที่แล้ว ห้าหกสาม มาที่หลักหน่วยบน จะเห็นว่าจะเข้าที่หลักหน่วยตลอด อ่า หลุดไปหลักร้อยบน หน่วย เดี๋ยวต่อไปดูในเล่มกันค่ะ ยอดมหาลอย สีสันสวยงาม เลิกดีเลขเด่นให้เด่นที่เจ็ดคู่เดียวเจ็ดสี่นะคะ สามตัวหนึ่งเจ็ดสี่ สองตัวตรงนี้ก็จะมี สามสี่ ห้าสี่ หกสี่ สามสี่อีกแล้ว เก้าสี่ งวดที่แล้วเข้าไหม นึกว่าจะมีลุ้นหกสามเอาให้แปดสาม อ๋อรู้แล้วเขาเข้าตรงไหน หน้านี้ค่ะฝ้ายดอยปุย ให้ดูคู่เงินกัน แตนแตนคู่เงินงวดนี้ค่ะ คู่เงินสิบสองชุดงวดนี้ จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด คู่เดียวเจ็ดหนึ่งนะคะ ชุดเดียวสองเจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูงวดที่แล้ว ส่วนใหญ่ถ้าเข้าจะเข้าภายใน สิบสองชุดของเขานี่แหละ โอ้งวดที่แล้วให้สามเจ็ดอ่ะ แต่ว่าอยู่ใน ให้สามหกออกหกสามเนาะ โอ้ยเฉียด ติดบนนะคะงวดที่แล้วชุดคู่เดียวสามเจ็ดอ่ะ ตรงนี้ก็ให้สาม อ่าประมาณนี้ งวดที่แล้วนะคะ งวดนี้แค่นี้นะ ฝ้ายดอยปุย จับคู่หนึ่งกับแปดนะคะหลักร้อยสองสามหกเก้า หลักร้อยงวดที่แล้วให้ศูนย์หนึ่งแปดเก้าไม่เข้าแฮะ ล่างสุดเลยแจ็คพอต ห้าตัวเดียว มีห้าสามห้าหกห้าเก้า ฝั่งนี้ชุดพิเศษให้สี่ ศูนย์สี่ค่ะชุดเดียว งวดที่แล้วก็ไม่เข้า อ่าต่อไปดูอาจารย์ศักดิ์สิริ รางวัลที่หนึ่ง คู่เงินของอาจารย์ศักดิ์สิริมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปด ตัวเดียวให้เจ็ดนะคะงวดนี้ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชนกันที่ศูนย์ห้าเจ็ดค่ะ งวดที่แล้วมาสามตัวไม่เข้าสักตัวเลยสี่เจ็ดเก้า หลอกกันอยู่ได้ บางงวดก็เข้าบางงวดก็ไม่เข้า รางวัลที่หนึ่ง ข้างล่างสุดก็ชนกัน เลขท้ายสองตัวมีสี่ห้าเจ็ดนะคะงวดนี้ สะ สอง ชุดตรงนี้มีสามเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด งวดที่แล้วชนกันที่สองเจ็ดเก้า สองมาที่หลักหน่วยล่าง อันนี้รางวัลเลขท้ายชนกันนะคะตัวที่ชนเนาะ ถือว่าเข้ามาอยู่นะ อ่าต่อไปหน้านี้ยอดมหาลอยค่ะ ยอดมหาลอยงวดนี้เด่นรางวัลที่หนึ่งเด่นหนึ่งสาม ห้าหกค่ะ สองตัวเน้นให้ห้ากับหกนะตัวตัวเน้นคือห้า งวดที่แล้วก็ให้ห้ากับแปดนะคะ ห้ามาที่หลักร้อยบนด้วย เข้าแค่ตัวเด่นเนาะ ห้ามาที่หลักร้อยบนนะคะล่างให้ศูนย์กับแปดไม่เข้า งวดที่แล้ว ยอดมหาลอย งวดนี้ล่างให้เด่นที่หกกับแปดนะคะให้แปดนะ มีหกสี่หกห้าหกเจ็ดแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดค่ะ อ่ายอดมหาลอยหน้าหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่าง เด่นเจ็ดตัวเดียวนะคะข้างล่างเนี่ย ดีเด่นหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดอาจารย์บุญ ถึง งวดที่แล้วไม่เข้า อ้าวอีกหน้าหนึ่งอาจารย์ศรีประจักษ์ค่ะ อาจารย์ศรีประจักษ์ตัวเดียวสามนะคะคู่เดียวสามเจ็ดชุดเดียวซาแปดสามเจ็ด รางวัลที่หนึ่งเด่นสิบหน่วย เด่นที่สองกับสามนะคะตัวเดียวให้สองนะมาชัวร์นะ เม็ดเดียวค่ะสองหนึ่งอาจารย์เชา มีสองหนึ่งสองหกสองเก้าสามหนึ่งสามหกสามเก้า สองสองสามสามหกหก สี่สองหนึ่ง แปดสองหนึ่งอ่า วันที่แล้วให้เจ็ดสองนะคะ อ้าวท้ายเล่มตัวหนังสือเขาก็เยอะเยอะนะยอดมหาลอย อ้าวท้ายเล่มตรงนี้ค่ะ อาจารย์ดวงพินิจ หนูตะวันชนเด่นนะคะศูนย์แปดเก้าค่ะ เอางวดที่แล้วชนเด่นสามสี่หนึ่งเนาะสามมาที่หลักหน่วยบน คู่เดียวสามสอง ตรงนี้เข้าติดที่ล่าง ตรงๆนะคะ จับคู่ได้สาม อ่านี่ไงตัวที่เขาจับคู่ได้สามศูนย์สามสองสามห้าสี่ศูนย์สี่สองสี่ห้างวดที่แล้วนะคะ ก็ได้สามสองเขาติดล่างคู่เดียว สามตัว ถ้าเบิ้ลถ้าหาม อ่างวดนี้ค่ะ เขาจะเข้าอีกไหมได้คู่เดียวแปดหก อืม ไปชนกับหลายสำนักอยู่เหมือนกันนะคะตัวเนี้ย จะมาจริงไหม ศูนย์แปดเก้าแต่เขาชนคู่เดียวเขาได้แปดหกนะ สามตัวสี่แปดหกห้าแปดหกค่ะงวดนี้ค่ะ ของยอดมหาลอย รอรอลุ้นว่าเขาจะมาไหม อ่าจบการบรรยายหนังสือยอดมหาลอยงวดนี้ค่ะแต่ว่าแปดหกน่าจะติดกับหลายเจ้าอยู่นะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ